ขอปฏิชันนะมานัตกรณีที่หนึ่ง อหังพันเตสัมบหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปชิงอัปปติชันนายโย โสหังพันเตสังฆังสัมบหุลานังอาปตินังอัปปติชันนานังชารตังมานะตังยาจามิ อหังพันเตสัมบหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปชิงอัปปติชันนายโย โส หังพันเตสังฆังสัมบหุลานังอาปัตตินัง อัปปติชันนานังชารตังมานะตังยาจามิ อหังพันเตสัมบหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปชิง อัปปติชันนายโยโสหังพันเตสังฆังสัมบหุลานังอาปตินังอัปปติชันนานังชารตังมานะตังยาจามิ ดังนั้นต้องไปเริ่ม
ขอโอกาสพระสงฆ์สวดกรรมวาจาอปฏิชนะมานะให้กับท่านอาจารย์ฐิตสทฺโธท่านได้ มาขออปฏิชนะมานัตกับพระสงฆ์นะครับ ปกปิดอาบัติไว้ไม่ได้ปกปิดอาบัติไว้นะครับมีต้องอาบัติหลายตัวนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุนาตุเม ภันเตสังโฆ อายังทิตาสัทโธ ภิกขุสัมบหุลาสัมฆาติเสสาอาปติโยอาปชิอาปติชันนายโยโสสังฆัง สัมบหุลานังอาปันตินัง อปติชันนานัง ชารตังมานตังยาจติยาดิสัมฆาสาปตะกัลลังสัมโฆ ทิตาสัทธสะภิกขุโน สัมบหุลานังอาปตินังอปติชันนานังชารตังมานตังดะเดยะเอสานญติสุนาตุเม ภันเตสัมโฆ อายังทิตาสัทโธ ภิกขุสัมบหุลาสัมฆาติเสสาอาปติโยอาปชิอาปติชันนายโย โตสังฆัง สัมบหุลานังอาปันตินังอปติชันนานังชารตังมานตังยาจติตัมโฆ ฐิตสทธัสสะ ภิกขุโน สัมปหุลานัง āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattaṃ deti. Yassāyasmato khamati ṭhitasaṭṭhassa bhikkhuno sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattassa dānaṃ so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi, suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ ṭhitasaṭṭho bhikkhu sambahulā saṅghādisesā āpattiyo āpajji appaṭichchannāyo so saṅghaṃ sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattaṃ yācati. Saṅgho ṭhitasaṭṭhassa bhikkhuno sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattaṃ deti. Yassāyasmato khamati ṭhitasaṭṭhassa bhikkhuno sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattassa dānaṃ so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi, suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ ṭhitasaṭṭho bhikkhu sambahulā saṅghādisesā āpattiyo āpajji appaṭichchannāyo so saṅghaṃ sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattaṃ yācati. Saṅgho ṭhitasaṭṭhassa bhikkhuno sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattaṃ deti. Yassāyasmato khamati ṭhitasaṭṭhassa bhikkhuno sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattassa dānaṃ so tuṇhassa, yassa na khamati so bhāseyya. Tiṇṇaṃ saṅghena ṭhitasaṭṭhassa bhikkhuno sambahulānaṃ āpattīnaṃ appaṭichchannānaṃ chārattaṃ mānattaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi.
ขอโอกาสพระสงฆ์กับผมขอโอกาสสมาทานและบอกอปฏิฉันมานัตนะครับ มานัตตังสมาธิยามิวัตตังสมาธิยามิ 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 อหังพันเตสัมบหุลาสังฆาทิเสสาอาปติโยอาปัชชิงอัปปติชันนายโยโสหังสังฆังสัมบหุลานังอาปตินังอัปปติชันนานังชารตังมานตังยาจิง ตัสสเมสังโฆสัมบหุลานังอาปตินังอัปปติชันนานังชารตังมานตังอาทาสิโสหังมานตังจรามิเวทยามหังพันเตเวทยติติมังสังโฆทาเลตุ ไม่เก็บแล้วเนาะ
ไม่ต้องเก็บแล้ว
<laughs> ขอบคุณพระสงฆ์นะครับ